สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง Mister Boy นะครับ ก็นี้ทุกคนพี่ก็จะมาทำเป็น คลิปแซนด์วิชทุกคนในงบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็นี่เลยทุกคนพี่ได้มาสี่ชิ้นนะครับเนี่ย อันนี้ที่พี่อันนี้ พี่ซื้อมาทุกคนประมาณ สิบสี่บาท อันนี้ ยี่สิบสองบาท สองอันนี้เวฟเป็น ยี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคน ก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นรส ชีสกับฮอทดอกนะเดี๋ยวจะแกะให้ดู และนี่เป็นช็อกโกแลต ก็คือตอนแรกมันก็มีมันมีหลายอย่างมากเลยนะแต่งบหนึ่งร้อยบาทไงอืม ไม่เราจะมาชิมอันนี้กันเลยมันเปียก โอ้ไส้ช็อกโกแลตดูดูไส้นะ อืมอร่อย นี่ อืม อืมไส้เยอะมากไหมเนี่ย อืมอร่อย ก็บอกว่าคนกินอย่างละอัน มาทุกคน อันนี้ครับพี่ก็ซื้อมาเป็น เป็นอ่าฮอทดอกชีสนะทุกคน ทุกคนก็น่าจะเคยกินกันหมด นี่ เห็นปะมันจะมีชีสใช่ปะ เนี่ย มา อืม อร่อย แต่ต้องกิน ต้องกินตอนร้อนๆทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเย็นละ ขออันนี้สิบสี่บาทนะ ผมว่า ถ้าถ้าเรื่องไส้นะสองอันนี้มันก็ประประมาณพอกันแต่ว่า เขาใส่ไส้ให้น้อยกันน้อยอยู่นะทุกคน อืม อันนี้เป็นแซนด์วิชนะนี่มีทั้งหมดห้าชิ้นนะทุกคนหนึ่งได้สี่ชิ้นสองสามสี่เนี่ยชั้นแรก นี่ นี่เป็นครีมธรรมดานี่มีแฮมทุกคน อืม อร่อย อืม อืม ทำหมูหยอง อืม อันตั้งใจดูหมูหยองได้แค่เนี้ย มาทุกคน อืม มันก็รสชาติ ไม่ต่างอะไรกับรสดั้งเดิม มาทุกคนอันสุดท้ายอันนี้อันนี้ยี่สิบสองบาททุกคนได้เยอะมาก นี่นะครับทุกคนเห็นไหม มันจะได้ประมาณมันเป็นคู่อะถ้าเกิดเป็นแผ่นนะก็สองสี่หกแปดได้แปดแผ่นแต่เขาประกบคู่เป็นคู่ละสองนะทุกคน มีสองไส้นะมีไส้ ครีมเนยกับแฮมแล้วก็ หมูหยองกับครีมเนยนะทุกคน มาเราจะมาลองทั้งสองกันเลย นี่เรามาเริ่มกับแฮมก่อน อืม แฮม ไส้น้อยนะ ไม่ต่างอะไรกับอันสิบสองบาทเลย งั้นคนอันสุดท้ายนี่เป็นหมูหยองทุกคนราดซอสแบบหวานนั่นนะ นะนะ มา อืม อร่อยทุกคน เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ก็ถามว่าอันไหนไส้เยอะสุดใช่ไหม ผมว่า น่าจะเป็นอันนี้ ไส้เยอะสุด แล้วก็ถ้าถามว่าความอร่อย นะผมให้อันนี้เพราะว่า อ่ารส ไส้กรอกชีส เพราะผมกินประจำ แต่ถ้าเกิดความแบบ ความเยอะผมให้อันนี้ อะไรยี่สิบสองบาท คืออิ่มอ่ะกินกับนมอิ่มมากเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งแก้ไขคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ได้นะครับก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ